ครับก็มาต่อกันนะ กับเจ้า REVO นะใส่กระบะดำบรรทุกปาล์ม
ไหนยังมองไม่เห็นเลย
ไปขา ยลานปาล์มจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็อาจจะได้เห็นตอนเทดำนะนี่ ให้ดูเส้นทางก่อนตอนไปก่อน มันคุมยากนะมันโยกเยกนะโชเฟอร์บอกว่ามันนุ่มไป <laughs> นุ่มไปสำหรับทอร์เรตเตอร์ นะ โอ้โหแม่เจ้าโคตรนุ่มครับแหนบเขานุ่มจริงๆนุ่มเกิน <laughs> นะแหนบก็ส่วนหนึ่งนะโช้คก็ส่วนหนึ่งยางก็ส่วนหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปรับเซตใหม่ นะ นี่ประมาณ2 ตันกว่าแหละนะผมมองว่า2 ตันกว่า
เนี่ย โอ้ โอ้โอ้กุ๊บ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 
ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแม่เจ้าเราตั้งขับตั้งถ่ายนะรอยกุบกับมันมั่วซะเหลือเกินจากคลิปที่แล้วกันเลยเดี๋ยวจะ ยังกินนมแม่มันอยู่นะ
เอาไม่นี่ไม่
เนี่ยวันๆนะ ตึงมือนะ
วันไม่ทำอะไร
นะ กว่าจะได้ถ่ายแต่ละสักคลิปเนี่ยโอ้โหลากเลือด
เดี๋ยวอันนั้นไม่ถ่ายกันดูการ์ตูนไม่ถ่ายคลิปพ่อไปเลย
เปิดการ์ตูนให้มันดูดิ
มันไม่ดูปากมาก จำไม่ได้เลยถ่าย
โอเค ดูไม่ได้ ไม่ต้องซูมโชเฟอร์กล้องมันได้แค่นั้นแหละ <laughs> นะราคาปลาวันนี้นะวันนี้วันที่29หรือว่า28วะ
29แล้วพรุ่งนี้
29 เมษายน 2565นะครับ 10.9 บาทแล้วนะนี่ แหมมาก็เดินว่อนเลยนะเราไม่กล้าเข้าไปถ่าย เอาเป็นว่าผมไม่ไปตรงนู้นดีกว่าผมตรงนี้ดีกว่านะหมาเดี๋ยวหมามันกัด <laughs> โอเคนะเดี๋ยวไปรอดูกัน
ไม่ได้ไปที่ไม่ไปที่
นะพอดีหมาลูกอ่อนด้วยผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายน้ำหนักนะแต่น้ำหนักก็ใช้ได้ เอาเดี๋ยวมาดูตอนดั้มกันนะว่ามันจะดั้มออกหรือเปล่า คนขอมาเยอะนะ ลอยๆมาเลยดูว่าจะก้างหรือเปล่า ดูตอนน้ำนะ ตามลายใหญ่ๆครับดูก้างหรือเปล่า จะก้างไม่ก้าง นะครับ จะก้างไม่ก้างมาลุ้นกัน น่าจะต้องเกี่ยวก่อนแหละ พี่เขี่ยท้ายออกสักนิดก่อนกันนะมันแน่น เดี๋ยวเอาเขี่ยท้ายสักนิดก่อนไอ้มัน เดี๋ยวมันไม่ออก เขี่ยก่อนมา ก็คือช่างที่ร้านเขาบอกว่าถ้าปาล์มแน่นนะเขี่ยออก เดี๋ยวมันจะยกล้อ มัน2 ตันได้มั้ง เอาลงเลย มาดูกันว่าก้างไม่ก้าง มอเตอร์ร้องเลยนั่น นี่ก้างแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาเคลียร์ก่อน ทลายใหญ่ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย เราดับมาแน่นด้วยนะ โอ้โหกล้องไม่รู้เป็นไรจับโฟกัสไม่ได้กันเลยทีเดียวใช่ ก้างครับเดี๋ยว เดี๋ยวก้าง <laughs> ก้างจริงๆด้วยนะครับติด อะไรใหญ่ติด เอาเป็นว่ามัน ยกยากจะได้เหมือนกันนะ อย่าลืมเหล็กโชเฟอร์ไปแล้วนะคลิปนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเหล็กอย่าลืม วันนี้ก็สวัสดีครับผม